ทำไมคนไม่สวดมนต์บางคน ไม่เคยสวดมนต์ก่อนนอน ไม่แม้แต่จะไปวัด แต่เขาใจเย็นกว่าคนที่ท่องบทสวดได้ทุกบท ในสมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าเคยตรัสกับพระสาวกว่า ธรรมะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการพูดมากหรือจำเก่ง แต่ขึ้นอยู่กับผู้ที่ฟังแล้วนำไปใช้จริง บางคนสวดมนต์ทุกวัน แต่ใจยังเต็มไปด้วยความโกรธ บางคนสวดเพราะกลัวตกนรกหรือหวังโชค ไม่ใช่เพราะเข้าใจเนื้อหาของบทสวดนั้นเลย ตรงข้ามกับบางคนที่ไม่สวดเลย ไม่รู้บทอิติปิโสหรือพาหุง แต่พอเจอปัญหากลับวางใจอย่างเข้าใจ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะธรรมะไม่ใช่การท่อง แต่คือการฝึกดูใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเรา ไม่เคยกล่าวว่า ผู้ใดท่องธรรม ผู้นั้นเห็นเรา คนที่สงบ เพราะเขาเห็นความคิดตนเอง รู้ว่าเวลาโกรธใจเป็นยังไง รู้ว่าเวลาอยากใจวุ่นวายอย่างไร และเขาฝึกที่จะไม่หลงไปกับมัน นี่คือการเจริญสติที่แท้จริง แม้ไม่สวดมนต์เลยสักบท แต่รู้ทันใจตนเอง นั่นแหละธรรมะที่มีชีวิต สวดมนต์ไม่ผิด แต่ถ้าสวดแล้วใจยังไม่เปลี่ยน ก็เหมือนอ่านหนังสือที่ไม่เข้าใจ เพราะสุดท้าย ธรรมะไม่ได้วัดที่เสียงสวด แต่วัดที่ความเปลี่ยนแปลงของใจ